สวัสดีครับผมก็วันนี้พบเกม Honkai Star Rail เช่นเคยนะฮะก็เรามาอยู่กับอ่ารอบนี้จะเป็น puzzle ของการยิง ลำแสงอ่าทำลายนะครับผมซึ่ง อ่ามันอยู่บริเวณนี้นะ อ่าในเมืองของ อ่าอ่านยากๆนะครับผม Artisan Artisanship Commission นะครับผมอ่าในเมืองจีนนะฮะหรือก็คืออ่าเจียนโจนะผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ <laughs> เจียนโจเหลาฟูนะครับผม โอเคแล้วก็จะไปอยู่กับอาจารย์อ่า Gongshu นะฮะ ซึ่งเราจะทำการคุยกับเขาแล้วเขาจะให้ puzzle นี้เรามาครับผมก็จะเป็นการยิงนะลำแสงซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยเจอนะครับผมก็ง่ายๆครับผมเราก็ทำการหันนะฮะหันอันนี้เราหันน่าจะทวนเข็มนะฮะผมชอบหลงทางนะโอเคเราที่ทวนเข็มนะ อันนี้เราก็จะหันมานี่ครับผม หมุนตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะฮะ มันจะเป็นการส่งลำแสงอ่าไปต่อๆกันไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมหันก่อนนะ อันนี้ผมก็ว่าจะทำนานแล้วนะฮะก็ไม่ทำสักทีนะ มาดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าโอ้ผมรู้ละว่าทำยังไง อันนี้หันลงมาอีกครับผม เราจะยิงตรงนี้ลงมาข้างล่างนะฮะ อ่ายิงลงมาข้างล่างแล้วก็จะหันอันนี้ทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปครับผมแล้วจะเอาข้างบนเนี่ย ยิงใส่ไอ้ตัวโคมข้างล่างครับผมด้วยการหันตามเข็มนาฬิกานะโอเคก็จะเป็นลักษณะ นี้ครับผม อ่าทำไทยดูไม่ทันก็ stop เอ้ย slow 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 ดูนะครับผมอ่ะจุดแรกเราก็ปล่อยตุ้มไปเลย มันก็กระตุงกระติงกระตังครับผมอ่ะเป็นการเสร็จครับผม มันต้องยิงทีเดียวพร้อมกันให้เสร็จหมดนะฮะไม่งั้นมันจะไม่ผ่านนะนี่ โอเคฮะก็ ในครั้งแรกก็เสร็จไปแล้วนะ
これも開拓ゆえの収穫ね。
ทีนี้เรามาดูครั้งที่สองกันครับผม เนี่ยผมอยากตัดคลิปจังเลยนะแบบว่า <laughs> เผื่อทำไม่ได้อะ <laughs> จะได้เอามาตัดคลิปเอาดีกว่านะบางทีมันอาจจะโชว์โง่นานไปหน่อยนะอ่ะเรามาหาต้นตอกันครับผม ต้นตอแกนพลังอ่ะตอนนี้ตอนเป็นต้นตอนะซึ่งต้นตอนี่จะหันไม่ได้นะฮะทีนี้เราจะทำยังไงให้มันยิงได้ครับผมเราจะหันตรงนี้มาตามเข็มนาฬิกานะ จริงๆมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าถึงขั้นเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะมันจะต้องมีการแบบว่าคิดนิดนึงนะบางทีมันไม่ได้ง่ายนะครับผม เรายิงมาทางนี้เนาะมันก็จะเด้งอันนี้มา เฮ้ยทำไม ทำไมมันยากจังเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะผมใช้สมองก่อน อ่ะ งั้นเราหันข้างล่างนี้อ่าทวนเข็มนาฬิกาครับผม มันจะเป็นลักษณะนี้ยิงขึ้นมาเนาะอันนี้รับรับส่งต่อ ให้รับส่งต่อจะเป็นตามเข็มนาฬิกามาเลย ผมอาจจะหันผิดนะไม่ถึงว่าบางทีมันอาจจะหันแบบอีกแบบหนึ่งเร็วกว่านะอันนี้เราจะหันมาข้างล่างเลยครับผม ถ้ามีได้ยินเสียงฝนต้องขออภัยนะฮะ พายุมันเข้านะ ไม่รู้กันยังไง อ่ะ ราวๆนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็ อ่า ตามไม่ต้องทวนสิ อันนี้ต้องทวน ไม่งั้นมันจะไกลนะ อ่ะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมลองมโนแป๊บหนึ่งนะ ปิ้ว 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 แล้วก็ปิ้ว อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ ปิ้วนี่ แล้วก็ปิ้วนี่ โอเค โอเคฮะ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะ โอเค อ่ะ ปล่อย น่าจะผ่านนะฮะ ผมว่าผมน่าจะคำนวณได้ผิด โอเค แบบที่สองเราก็เสร็จไปแล้ว น่าจะทำสักสามทีนะ ผมคิดว่านะ จนกว่าไอตัวจิ๊กซอว์มันจะหมดละ เดี๋ยวมันลองต่อ นั้นมันน่าจะมีตัวยากนะ ผมค่อนข้าง รู้สึกเลยว่าจะต้องมีตัวกินสมองแน่นอนฮะ อ่า ทีนี้เราก็มานี่ฮะ อันนี้น่าจะต้องทวนนะ เอ้า อ่ะ มันน่าจะมีค่าเท่ากันแหละ <laughs> อ่ะ โอเคครับผม ปิ้ว ปิ้ว นะ โอเค ผมเห็นเส้นทางแล้ว เอ้า หมุนผิดอีก ตอนนี้ก็จะทวนเข็มลงมาฮะ ยิงลงข้างล่าง ตัวนี้รับส่งนะ อ่า ตามเข็มนาฬิกามาฮะ โอเค อันนี้ก็ยังไม่ยากนะ ต้อง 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 ต้องออกต้องไปเข็มนาฬิกา ชอบหลงนะฮะ โอเค น่าจะตามนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆนะฮะ นะดูลำแสงที่มันชี้มานะ โอเคฮะ อ่ะ ปล่อยครับผม <coughs> ตุ่ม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 โอเค เสร็จครับผม อ่า ไม่มีอะไรขวางกั้นนะฮะ ก็จะเป็นบ่อปั๊มให้เรา โอเค ยังมีต่อนะ อ่ะ
これも
แบบนี้คือเสร็จเหรอเอ้า
開拓ゆえの収穫ね。
เสร็จละ อ่ะ โอเคครับผมก็ทั้งหมดสามแบบก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็จริงๆมัน คือคลิปนี้นะผมคิดว่าจะทำมา โอ้โห นานมากนะผมน่าจะ โอ้โห นานมากนะ เป็นสัปดาห์แล้วนะ นะ ไม่ได้ทำสักทีนะ มันขี้เกียจนะผมก็หวังว่าคนที่ติดอยู่จะ อ่า มาเจอคลิปนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากคลิปตัวอื่นด้วยทั้งเกม Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail นะครับผมอยู่กับค่าย mihoyo กันยาวๆนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม